จะกลับมาพี่บังกร
ไอ้เนี่ยเหมือนไม่เหมือนไม่มีผู้นำอ่ะโรงเรียน
เมื่อไหร่เมื่อไหร่พี่จะกลับมาพี่บังกรพี่
โอ้ยเหลือเงินเยอะจัด
วิ่งออกซ้ายเลยนะพี่ มีตัวอยู่ข้างเสาอ่ะ มีตัวแอบอยู่
YouTube Music Premium ให้คุณได้ฟัง
วิ่งเอาแม่ก่อนเลยเชี่ยตรงเสาเนี่ย
คุณจึงสามารถฟังเพลงโปรดของลูกๆได้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า สมัคร YouTube Music Premium
พี่มาอูเทนเอาอูเทนดิเอ้ย
สองฝั่งเลยสองฝั่งเลย
ใครเขาแทงมั่วเนี่ยใครเขาแทง
กูโดนอยู่เนี่ยกูโดนอยู่เนี่ยมาดิ
เอ้ยมือปืนมึงยิงแม่นแม่นดิ
พี่เรา เฮ้ยเราเราเราถอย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 
ถอยโดนยิงไอ้สัตว์เอ้ย แม่งล่อแม่งล่อกู
ตาย
กูโดนเนี่ย
มันล่อกู
โอ้ยอ่ะพี่ ถ้าผู้หญิงแต่งตัวผู้ชาย
เอาดิกูเอาโกโก้
มันล่อกูมันล่อกู
วิ่ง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  เราวิ่งนะพี่เราชุบเสร็จเราวิ่งออกเลย วิ่งผมวิ่งทะลุช่องผมแทงทะลุช่อง ไปแล้วกูกูแทงทะลุช่องเลยก็แล้วกันเฮียกูไม่อยู่เด้อ ตายปะพี่ตายปะ
ไม่ตายไม่ตาย
รู้มือ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วอุ้ย
ไปแล้วรู้มือเฉย
มาก่อนตัวอ่ะ อะไรนะไม่ให้ไม่เห็น
โง่จัดตัวกูเซไม่ยีโมกูสัก เนี่ย
เย้ดิเด็กกระโปรงเอาเรื่องว่ะ เรามันบอกผมว่ารู้มือไอ้น้องชายพี่อ่ะ
เฮ้ยช่วยกูด้วยพี่โจ
เรียตายเลยเงา แม่งเอ้ยรับ airdrop โคตรโล่งเลย โอ้ย นอนยาวอีกแล้ว
เฮ้ยใครใครตอบวะ
วงแรงป่าวะ
อะไรพี่ อะไรพี่
ตาย นอกวง
โอ้ตัวไอ้ที่นี่อยากปิงอ่ะ
ตายเลย
ไอ้นี่อยากปิงอ่ะโอ้อีสัตว์เว้ยแทงกูนั่นแหละไอ้เหี้ย
เอ้ยมาละ สวย
พี่โจ ช่วยด้วยช่วยด้วย
แรงไหมเนี่ยสรุป
ช่วยด้วยช่วยด้วย
แรงไหมพี่แรงไหม เฮ้ยเหี้ยชิบหายแล้วกูกำวงล้อมอ่ะกำวงล้อมอ่ะสาย
เดิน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  อ่ะชุบเพื่อนนะ บูที่อะไร
เกือบโดนดิโม
เออไอ้เหี้ยลีไอ้เหี้ยนั่นมายืนฟรีเฉย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยเยสเตะศพอ่ะ เฮีย เตะศพอ่ะพี่แมน มันเดินทิกเตะศพใส่
โอ้ยสนับ
เวลาผมต่อยผมต่อยเซนี่ก็อีโมเลยดิ
เหี้ยเจกู ตายอีกตายอีกตายเยอะตายเยอะ
กู อย่านะเว้ย ไปแล้วไอ้เหี้ย
มาน้อยแต่มานะโรงเรียนกูมาน้อยแต่มานะ
อีโม
มาแล้ว
กูตายได้ไง
ตายตายตายมาตายมาตาย กูตายได้ไงเนี่ย ตาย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  เฮ้ยระวังระวัง บ้าละ ไปเกิดแรงไงเฮีย
สร้างมาเพื่อการฟังเพลงโดยเฉพาะ YouTube Premium สมัครสมาชิกหนึ่งครั้งได้สองแอป ทดลองใช้ฟรีหนึ่งเดือน
ปิดกูไม่ลงแค่นั้นแหละ เฮียตายไหนวะ
ทำไมพูดไม่พอเลยอ่ะ พูดตาย
ตายโดนกูดิมึง
สวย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 
รวมหน่อยรวมหน่อย
ตาย
เกินตัวสองตัว
เข้าไปแปดตัวละ
ได้
แล้วกูรันจัด แล้วกูรันจริง อ้าวตาย
ไม่เล่นละคุณลิง
ไอ้เหี้ยนี่วิ่งโคตรไว
เฮ้ยตายอีก เฮ้ย กูล้ำอยู่มันอีโวกูได้ไงอ่ะ
เล่นรวมกันหน่อยเล่นรวมกันหน่อย
หมดปะ ตายไหนพี่ตายไหนเห็นแล้วเห็นแล้ว
มีดนะมีดนะมีดนะไม่ไม้นะ เฮ้ยเห็นเพื่อนตายนอกวงแบบวิ่งไปได้วิ่งไปเอานะพี่
เอาเพื่อนเข้าวงหน่อย
อย่าถีบกูขึ้นมาแค่นั้นน่ะ
กันหน่อยพี่ พี่โอ้โห
พูดเกือบตาย
กูเลยอ่ะสัตว์
อย่าเอากูขึ้นมา ระวัง
ดีเพื่อนกันอีกดีเพื่อนอะ
เดี๋ยวโดนหัว
เพื่อนเก่งจัดเพื่อนเก่งจัดเพื่อนกูเนี่ย
โอ้กูโดนไปแบบ
โอ้ยเฮีย
เหี้ยวงแรงสัตว์ ตายปะ
เห็นมันน้องเห็นมัน เดีกันเดีกัน ฮัลโหลไหวนะเนี่ยไหวนะเนี่ยไหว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 
นี่ไง โดนกูแค่นั้นน่ะ โดนกู
ไม่เนี่ย
เฮ้ยเราอยู่ได้อ่ะ
เหมือนเดิมเล่นเหมือนเดิมเล่นเหมือนเดิมเหมือนเดิม
ต้องตายโอ้โห
อะไร
แต่ละ
ไปไหนวะเดี๋ยวละ
ขอพวกแม่งตายเหี้ย
เหี้ยอย่างว้าบเลยแบบ ตื่นแล้วเหรอ
ไม่เป็นไร ถอยถอย
เฮ้ยแม่งยกเลิกไม่ได้เหรอ
มันยีโมงไปแล้วเห็นอะ
ชุบเลยตรงนี้เนี่ย
เพนกินเพนกินไม่ผ่านกู
เดี๋ยวภาพมันมั่วไปหมดเลยว่ะ
เออ
พาแมงวัวจริง
ไอ้เหี้ยกูเห็นมึงโดนอีโมไปแล้ว กูเกิดกูเกิดเอาดี
กูโดน
ๆกูจะใครอยู่ไม่รู้
ตายปะ
ภาพมันมั่วไปหมดเลยเออแป๊บนึงดิ
พาไปโคตรวาร์ปอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ยังยังยังไม่จบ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 
แบบภาพกูแบบไม่ตรงจัดแต่กูชอบเลยอย่างเงี้ย
ขอบคุณนะ ขอมันไม่ได้หรอกขอมันไม่ได้หรอกแดงแดงเลยแดง
ไอ้เหี้ย
มึงรู้ได้ไงพวกกูมาน้อยแต่พวกกูอยู่ถึงกันนี้เลยนะเว้ย
ขาวไหวดีเหี้ย
ยังเหลือพวก
เพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อย
เราไปเล่นไปเราเจอ
ร้านเอง
พวกเราจะชนะนะเนี่ย
เอาเลยแล้ว
ลำดิลำอยู่
ไปไล่ปิดตัวชุบเหรอ
พี่พี่ผมตายพี่
ตายไหน นะวิ่งหา
เฮ้ยเราไหวนะเนี่ย
เออเราไหว เสียงยังกระตุกอ่ะ
อยู่อ่ะ
เพื่อนแล้วเพื่อนแล้ว
เพื่อนอะไรเพื่อน
ตายเลยมันโอ้ตายปะ
สวยสวยสวย
ไม่ติดอ่ะตัวมันเยอะอ่ะไม่ติดอ่ะ
โดนอีโมอ่ะ
ตรงกลางตรงกลางเพื่อน
เฮ้ยเราไหวนะเนี่ย ทำไม่เล่นไป
เด้งศพด้วยเด้งศพด้วยพี่
เอาดีเอาดีกูว่าแดงได้เอาเอาดีกล้าปะล่ะ กูว่าแดงได้เอา
แดงมันกากเอามาดิ
เด้งศพนะตายเด้งศพนะ
มองศพว่ะ
เด้งศพด้วยนะพี่ใครตายเด้งศพด้วยนะ นะผมจะรีให้นะพี่
กูมองศพมาชมที่
ถ้าแน่เนี่ยชนะร้อยเนี่ย
ทีละคนทีละคน แล้วจะหมดแล้วจะหมดแล้วจะหมดแล้วแล้ว
สวยครับสวยสวยสวย
สวยเว้ยสวยเว้ย
ชุบผิดนะอย่าชุบผิดนะ
หมดแล้วหมดแล้ว
เรื่องเอาเรื่องเอาเรื่องเอา
เฮ้ย สรุปพวกกูจะได้
ไหว
เหลืออีกเหลืออีก
ข่าวได้อยู่แล้วครับ
ไปเวอร์ไปเวอร์ไป
ปิงอ่ะ ไม้ไม้ไม่ต้องเข้าไม้ โอ้โหมันปิงอ่ะปิงขึ้นไหนแอดมิน
ตาย เหลือตัวเดียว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  ตายเหรอ
เฮียขาวจัดไอ้สัสวันเนี้ย
เอาดีตัวเดียว
ร้อยอ่ะวินร้อยวินร้อยมาน้อยแต่มา
มาน้อยแต่มาผมจังหวะเนี้ย
เน้นเน้นเน้นเข้าร่วมแต่ได้เข้ารอบเฉยว่ะ
เออนะมันเต็ม
นู้นนี่อย่านู้นนี่อย่านู้นนี่อย่านู้น
สวย
เอ้ยปิดตัวชูทำก้มชูบ้างมึงให้ให้ไอ้นี้ปูปิดเลย ดีดีดี
ตาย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 หมดหมดหมดไอ้เหี้ย
รถปิงขนาดนั้นวะ
เก็บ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 เว้ย